ตรงไหนนะสะโพก
ค่ะ
อย่างนี้ลงขาและชาแขน
ชามือ
ชามือ
ค่ะ ชอบชา
อ่าขอดูหลังนิดนึง เออ อืม หลังมันเอียงแล้วนะ
เวลาทำงานก็ใช้ไอ้
ที่รัด
ที่รัดรัดไว้
แล้วช่วยก็ยังชั่วไหม
ก็มันก็พยุงไว้ได้อะรัดอย่างนี้มาเป็นปีๆแล้ว
อ่า แล้วเป็นปีๆแล้วแล้วได้นวดป่ะ
ไม่ได้ค่อยได้นวดนะคะ
เหรออืม
แฟนก็ กายภาพ
เริ่มแรกปวดสะบักใช่ไหม
ใช่ปวดในสะบัก
อ่าแล้วไป
ก็ไปนวดไปนวดแล้วก็ไปดึงดึงคอ
ดึงคอไปนวด อืม เนี่ยตอนนี้เนี่ยให้สังเกตอย่างนี้นะมันนอนไม่เรียบเห็นป่ะ
อ่า
เนี่ยนะอ่า
มันไม่ลง
ก็ยังไม่ลงถูกป่ะ
ใช่
อันนี้ก็ยังไม่ลง อันนี้ก็คืออย่างนี้ก็เอียง อย่างนี้สุดนะ ตกลงเป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็เป็นสิบปีแล้วมั้งปวดสะโพก
ปวดสะโพกเป็นสิบปีแล้วนะ
มันก็แค่ที่เรา
ก็คือนวดบ่อยอะนะ
ยืดนอนนอนกลางคืนก็ตะแคงก็อยู่นานไม่ได้ก็ปวด
วันนี้อุปกรณ์มาไม่ครบนะไม่รู้หายไปไหนมีใครแกล้งเอาขโมยไปว่าไม่รู้
<laughs>
เนี่ย จำได้ว่าเก็บไปแล้วเนี่ย เลยต้องใช้มือเลย
มีคนแกล้งกันด้วยเหรอ
นี่ขนาดวันนั้นเครื่องดูดอะ มันยังเอามาคืนเลยอะ
อืม
รถผมมันล็อกได้จริงแต่ว่าระบบการขโมยไม่ดี
อืม
ขายขึ้นหน่อยไหม
นั่งเย็บผ้ามากนะนานไหมสามสิบ
นั่งเย็บผ้า
จ้ะ สามสิบกว่าปีแล้วอะ
เริ่มลงแล้วนะเนี่ยใช่ปะ
<laughs>
ใช่ไหมรู้สึกไหม
อืม
พี่อย่าไปบอกพี่ตู่นะ ของเขาก็ได้เขาก็ได้เหมือนพี่แหละ พี่อย่าไปเกณฑ์เขาเขานะเขาได้เหมือนพี่เลย
เห็นไหมแขนข้างนี้ลอยนั่นน่ะ ข้างนี้ไม่ค่อยลอย เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
แต่อยู่อย่างนี้ไม่เจ็บนะ
ค่ะ
อ้าวหลวงน้า
นี่ไงหมอนั่งนี่
มาตั้งนานแล้ว
รักษาคนป่วยอยู่
ไอ้ขาวเอาให้
พี่ก็เอามาดี เอาจ้ะ
<laughs>
มีดุแล้วด้วยนะ
ลงมาแล้วนะแขนเนี่ยนะใช่ไหมหันคอมาฝั่งนี้ นะแขนไม่ขึ้นแล้วนะ ตอนนี้กระดูกคอยังทรุดอยู่นะอย่างเงี้ย เอวก็เนี่ยตรงนี้นูนๆนะ อ่ะยืดแขนนี้ปวดไหม ตึง
อืมตึง
ตึงตรงไหน
ตึงหัวไหล่
ตึงหัวไหล่นะ
ตึงหัวไหล่ไปหลัง
หัวไหล่เป็นหลังนะ อ่ะลองขยับดู
มันปวดอยู่แขน
ยังปวดอยู่ไหม น้อยลง
ไม่ยังตึงแล้วแต่น้อยลง
นะ
แขนลงเยอะเลย
ครั้งนี้มีการทรุดตัวด้วยเนี่ยกดลงไปนะ
หนูว่าหนูมันทรุดหมดแล้วเนี่ย
ครั้งนี้ทรุดแน่เลยเออเดี๋ยวต้องเอาขึ้นให้ตอนนี้แขนลงไปได้ดีขึ้นแล้วนะ
ลงไปเยอะแล้วเนี่ย ตอนเดิมมันโหว
นะ อืม อ่ะลองงอ งอไว้อย่างนี้ ประสานนิ้วประสานนิ้ว อืม ก็ลงมาเยอะนะไอ้กี้มันแข็งนะใช่ไหม
ค่ะ
อ่านอนหงายเลยจ้ะ ยังตึงอยู่ใช่ไหม แต่ไม่เยอะแล้วนะ
ค่ะไม่เยอะ
เอาแขนลงได้แล้วนะ
แต่ก็ยังตึงหน่อยอยู่
ตึงข้างขวานะ
ค่ะ
อ่ะลองขยับแขนดูดีกว่าเดิมไหมดีกว่าเดิมนะ
ดีกว่าเดิม ไม่ค่อยตึงละ
อ่ะลองเดินดูได้ว่าปวดขาอยู่ป่ะ
ยืนนานๆถ้ายืนนานๆส่วนมากถ้ายืนนานๆมันจะปวดตรง
อย่าไปบิดเอวนะ แล้วตอนนี้ปวดไหม ก้มก้มหลังดูดิ ก้มไม่สุดเลย ปวดไหม
ตึงน่อง
ตึงน่องสองข้าง ใช่ไหม ไอ้เท้าเท้าเอวแอนหลัง เงยคอ ปวดไหม
ไม่ค่อยปวด ไม่ค่อยปวด
อ่ะตอนนี้ตึงน่องอย่างเดียวใช่ไหม สองข้างใช่ไหม มานอนลงไป อ่ะก้มลงมาปวดไหม ตึงน้อยลงไหม
อืม
ตึงน้อยลงแล้วนะก้มได้เยอะขึ้นนะ
ตึงน้อยลง ทุกทีลงอย่างเงี้ยโอ้ยมันจะไม่ลงเลย
อ่า
ไม่ถึงแล้ว
ตอนนี้ลงได้แอนหลังดูดิแอนหลังดูไหม เงยคออย่าบิดเอวอย่าบิดมันเอียงหันหลังมาดิหันหลังหันหลัง ตึงไหม
มันก็ปวดมันตึงๆหน่อยๆนั่นแหละ
แต่เบาขึ้นนะ
ได้มันได้แอบได้แล้วได้
แอนด้านแล้วนะ ไม่ติดแล้วนะหัวไหล่ไม่ติดแล้ว ขยับได้สบาย
ทุกทีขึ้นอย่างเงี้ยโอ้ยมันแบบ
นั่นไปยืนอย่างนั้นดิยืนงั้นยืน กระต่ายขาเดียวกลางกระต่ายขาเดียวดูดิ อยู่ไหมอยู่แล้วนะ อีกข้างหนึ่ง โอเค น่าจะทรงตัวดีตรงมาจากซอยแปดห้าเนาะ
จ้ะ
ซอยแปดห้ามาหลายคนนะจรัญแปดห้านะ
ก็รู้จักพี่ผ่องอะไร
อ๋อรู้จักกับพี่ผ่องนะ
หนูอยู่บ้านพี่ปุ๋ย
อ๋อพี่ปุ๋ย ตอนนี้พับเพียบได้สบายเลยนะ
ได้ได้เนี่ยไม่ไม่ไม่เนี่ยหนูก็นั่งนั่งอย่างนี้ก็คือ
ปวด
ไม่ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดแล้วใช่ไหมอืม
ไม่ปวดแล้ว
พยายามจะนั่งพับเพียบนะ
นั่งนั่งได้แต่มันนั่งได้ไม่นานไงแป๊บเดียวมันก็ตึงมันปวดสะโพกตรงเนี้ยมันก็ต้องไปไหว้พระไปวัดอะกราบสมาธิเอาอย่างเงี้ย
อืม อ่า <laughs>
หนูไม่ไหว หนูน่ะอยากจะนั่งพับเพียบไหว้พระนะแต่หนูนั่งได้ไม่นานหนูก็เอียงหนูก็ไปแล้วตัวเอียงไปอย่างเงี้ยแหละ
อ่า
มันปวดสะโพกอ่ะ
วันนี้เสียดายเงินป่ะที่มาเนี่ย
ไม่เสร็จหนูคิดว่าหลายดัง
แพงไหม
หนูคิดว่าห้าร้อยหกร้อยแต่แล้วไม่ได้เก็บตังค์ไว้
<laughs>
หนูจ้างเขาให้เขานวดอ่ะให้ป้าการอ่ะแกเป็นนวดแผนไทยใช่ไหม
อ่า
หนูก็ให้เขามานวดทีสามร้อยห้าสิบสองชั่วโมง
อ่า นี่ใช้เวลานานป่ะเนี่ย ที่รักษาให้ไป
ไม่ไม่นาน นวดนานกว่านี้อีก
เจ็บไหม
เจ็บตอนที่ตีตรงไหนนะ ที่ตรงไหนเจ็บหน่อยนึง
อ่าเจ็บ
มันกระเทือนอ่ะที่มันกระเทือนตะ
อ๋อ
ไอ้ตรงท้องเมื่อกี้ตรงที่เอาเหล็กทิ่มลงไปอ่ะ
อืม
มันจะเจ็บหนูว่าท้องหนูตรงหนูขา
หายตึงไหมท้อง ตอนนี้ท้องหายตึงยัง
เอาที่โล่งเลย
วันนี้มาวันแรกนะ
จ้ะ หนูว่าเดี๋ยว
เพราะพี่ผ่องบอก
จ้ะ เอาเบอร์กับพี่พงษ์พี่พงษ์โทรให้เลยบอกมึงไปแน่ไหมบอกแน่
อ๋อเหรอ แล้วทำไมคนในซอยเขาบอกไม่รู้อ่ะ
บอกพี่พงษ์หนูไปแน่แล้ววันเนี้ย บอกเออ ที่หนูผ่านๆหนูหนูหนูเพราะว่าหนูกลัวโควิดหนูไม่ค่อยอยากกล้าไปหนูกลัวคนเยอะ พี่พงษ์บอกเออไปเดี๋ยวกูโทรไปให้ก่อน
อ๋อ อ่าอ่า โอเคนะ ก็ถือว่าคุ้มนะมาวันนี้นะ
จ้ะ ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะชวนยายแซวแกมาด้วยน่ะแกเดิน
ชวนแฟนมาอีกทีเอง
ไม่ใช่คนแก่แกเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วขย่องขย่งขย่องขย่งเดินไปมาฝา
ไอ้ อืม แล้วแฟนเมื่อกี้ไปไหนล่ะ
แฟนไปหาหมอหัวเฉียว
อ่ะมันกลับมายังโอ้ไปถึงหัวเฉียวแน่
ยัง เขามีประกันสังคมอยู่หัวเฉียว
อ่าแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าพาแฟนมาดูกัน
เขาอยากจะดูตรวจดูว่าเขาจะมีความดันเบาหวานอะไรหรือเปล่าเขายังไม่เคยเช็คร่างกาย
อ๋อจ้ะ
เขาก็จะเลย